ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะเกมอัปเดตมาแล้วนะครับผมเช็คสิมีอะไรบ้างอีเวนต์ตรงนี้ไม่มีนะครับผม ไม่มีอีเวนต์อาทิตย์นี้จะเป็นของอะไรนะครับผม อาทิตย์นี้ National Team ว่ะ เล่นยากอีกแล้ว เล่นยากอีกแล้วนะครับผม National Team โอเค แมนซิตี้นะครับผม โอ้โห96ว่ะฮาเลน96แอนเดอร์สัน96เบรโด95แล้ว De Bruyne เท่าไหร่ เอาจริงนะฮาเลนน่ะ เคยมีถึง100ปะ ที่เป็น feature นะ ไม่น่ามีนะฮาเลน100ไม่น่ามี มีแต่ Showtime นะครับผม นะโอ้โหไม่ถึง100สักทีว่ะ ฮาเลน โอเคมีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม น่าจะไม่มีแล้ว นะครับผม โอเค ไป นะครับผมเปิดแพ็คแมนซิตี้กันดีกว่านะครับผม เปิดแพ็คแมนซิตี้กันดีกว่า6เดือน9เดี๋ยวนะ6เดือน9คือต้องเลขใช่ไหมเนี่ย3ดาว ต้องเลขว่ะ ต้องเลขว่ะ6 7โอ้โห เดี๋ยวนะเกมมันเปิดวันที่เท่าไหร่วะ เกมมันปิดวันจันทร์เปิดวันพฤหัส แล้ววันจันทร์ที่เท่าไหร่ <laughs> วันจันทร์ที่เท่าไหร่ไม่รู้เลยเดี๋ยว นะอาจจะต้องได้เลขนะครับผม Epic Worldwide ดองไว้ก่อน ดองไว้เปิดทีเดียวรวดเดียวจบนะครับผมแมนซิตี้ว่ะ ในชุดนี้ มี De Bruyne นะนำทัพโดย De Bruyne นะแต่ De Bruyne เท่าไหร่วะ96เหรอ ฮาเลนเอเดสัน เบราโดซิวาโฟเดน นะฮะมีอาวาเรสมีสโตนมีอาคันจี นะครับผม ในชุดนี้ มา3คนแรก ขอเหอะไป นะครับผม3ครั้งไปครับผมมา แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผม CLUB SELECTION แมนซิตี้นะฮะ CLUB SELECTION ของแมนซิตี้ ใครเอ่ย จะเป็นใครเอ่ย5ดาวครับผม5ดาว5ดาว เบอร์5เหรอสโตนปะ เรียบร้อย กองหลังนะครับผม เปิดมาก็ไม่ถูกใจเอาซะเลยนะครับผม เปิดมาก็ไม่ค่อยถูกใจเอาซะเลย เนี่ยมา ครั้งที่2จะมีได้กับเขาเปล่า จะมีได้กับเขาหรือเปล่านะฮะ มา ครั้งที่2 5ดาว5ดาวสิครับมันมี4ดาวป่ะวะน่าจะไม่มีหรอกมั้ง เนี่ย โอ้โหโฟเดนว่ะ ฟิลโฟเดนว่ะ สามคนแรกยากแล้ว สามคนแรกยากแล้ว นะโฟเดนเป็นปีกเหรอ นะเป็น LWF ไปแล้วนะครับผมจากกองกลางนะไปเป็นกองหน้าซะแล้วโฟเดน โอเค สุดท้าย มันจะไม่คุ้มเลยเหรอวะ นะมันจะไม่คุ้มมันจะไม่ได้ตัวที่ต้องการเลยเหรอฮาเลนเดบรอยอย่างเงี้ยเอเดสันก็ได้มา เนี่ย มาดิ 5 ดาวครับผม ใครวะ ใครวะ17เหรอ เฮ้ย สวยนะครับผม เควินเดบรอยนะแต่ overall เท่าไหร่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ นะฮะ87กลางรุกนะฮะเควินเดบรอยโอเคก็ถือว่ายังมีเดบรอยติดมานะฮะสำหรับในชุดนี้มานะหมดแล้วนี่หว่า โอเคถือว่าคุ้มไหม สำหรับแมนซิตี้ มันก็ถือว่าได้อยู่แหละเพราะว่ามันแต่ละตัวมันก็นะครับผม แต่ละตัวมันก็ เวตันมันก็ค่อนข้างสูงแหละนะเหมือนพวกโฟเดนอย่างเงี้ยนะก็ได้อยู่แหละนะครับผม แมนซิตี้แมนซิตี้ อยู่ไหนวะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ นะครับผม ไป เนี่ยสโตนนะครับผมโฟเดนแล้วก็เดบรอย นะฮะโอเคประมาณนี้สำหรับเปิดแพ็คของแมนซิตี้นะครับผมก็ถือว่ายังดีที่มีเดบรอยมานะครับผมถ้าเป็นอาคารจี้สุดท้ายนี่คือจะจี๊ดนะ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.